ได้พักงานนะคะ แล้วก็ได้ไปทำบุญแล้วก็ได้ไปทำบุญแล้วก็ได้ไป ทานข้าวสังสรรค์กับแฟนคลับค่ะ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
22ค่ะ
ของขวัญอะไรยังไงให้ตัวเอง
22 ของคุณแม่ค่ะก็อ้อนอยู่สักพักก็คุณแม่ก็ให้ของขวัญค่ะ
อะไร
เป็นเงินได้ไปซื้อของเอง
จริงเหรอให้เยอะไหมคะ
ก็เยอะเยอะนะคะสำหรับหนูเพราะขอเงินยาก
แล้วเราเอาไปซื้ออะไรคะ
ตอนแรกว่าจะไปซื้อกระเป๋าค่ะ ทีนี้ก็เปลี่ยนใจจะทำมีสตาร์ต่อ อย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆที่บอกที่อยากได้กระเป๋าจริงเราซื้อเองก็ได้ค่ะมันแพงมากแค่ไหนกระเป๋า
ก็ยังเป็นแบบทุกอย่าง
หลายแสนใช่ไหม
คือเราก็ยังแบบ ทุกอย่างก็เป็นคุณแม่อยู่อะไรเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่ดีเหรอ <laughs> ใช่
ส่งข้อความมา birthday บ้างไหมเอ่ย
ไม่มีเลยค่ะ มีแต่เตือนให้จ่ายตังค่าโทรศัพท์ <laughs> ค่ะลืมจ่ายค่ะ
22แล้วนี่เปิดใจพร้อมที่จะมีหนุ่มหรือยัง
หนูเปิดใจตลอดแต่ต้องถามว่าคนที่จะใช่อ่ะจะมาหรือยังมากกว่าค่ะ เพราะว่าหนูว่าค่อนข้างที่จะเลือกอะค่ะ คือคบเล่นๆก็คงไม่อยากอะไรเงี้ยแล้วก็ มีคนช่วยดูเยอะค่ะ
แล้วตอนนี้มีมาบ้างหรือยังคะ
มีมาบ้างหรือยังเหรอคะยังไม่มีใครที่แบบ ที่จะได้ เพราะว่าตอนนี้มันเหมือน พอยเรามันยังอยู่ที่ทำงานนะคะ
เป็นเพราะเราสเปคสูงตั้งไว้สูงเกินไปหรือเปล่าก็เลยไม่
เรื่องนิสัยมากกว่าที่หนูตั้งไว้สูงมากนะ เพราะว่าต้องรักครอบครัวรักโพล่าปาเต๊ะรักอะไรเงี้ยด้วย
ส่วนใหญ่เป็นคน
ส่วนใหญ่ <laughs> อย่าเรียกว่าส่วนใหญ่เลยค่ะ ส่วนน้อยแต่น้อยมากจริงๆค่ะ
ที่รักครอบครัวนะคนนี้รักครอบครัว
ค่ะก็อย่างที่สาวใหม่เธอบอกว่าวันเกิดที่ผ่านมาเนี่ยก็ไปทำบุญร่วมกับแฟนคลับค่ะแล้วก็แฟนๆเนี่ยน่ารักมากๆรู้สึกปลื้มใจมากๆเลยค่ะส่วนของขวัญวันเกิดเนี่ยคุณแม่เนี่ยให้เงินมาก้อนหนึ่งเพื่อที่จะไปซื้อกระเป๋าแต่สาวใหม่รู้สึกว่ากระเป๋าที่อยากได้เป็นของขวัญเนี่ยราคามันค่อนข้างแพงก็เลยเอาเงินตรงนั้นเนี่ยมาลงกับธุรกิจของเธอเองจะดีกว่าแล้วก็กระเป๋าเนี่ยเอาไว้ก่อนค่ะบ้านที่สร้างตอนนี้เนี่ยไม่บานปลายใกล้จะเสร็จแล้วด้วยส่วนหลายคนเนี่ยมองว่าที่ไม่ยอมมีแฟนสักทีเพราะว่าตั้งสเปคหนุ่มๆไว้สูงเขาบอกว่าไม่มีสเปคค่ะดูที่นิสัยมากกว่าว่าเข้ากับครอบครัวหรือว่าเข้ากับสัตว์เลี้ยงได้หรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ก็เรียกว่าสาวใหม่เราก็เป็นอีกหนึ่งสาวเนอะที่รักครอบครัวแล้วก็รักสัตว์เลี้ยงเป็นชีวิตจิตใจหนุ่มๆคนไหนที่จะเข้าหาเธอนะสองข้อนี้ต้องผ่านให้ได้นะ
ใช่แล้วค่ะ รักครอบครัวเป็นคนดีแล้วก็รักสัตว์ด้วย
แล้วก็รักสัตว์ ใช่ค่ะมาต่ออีกหนึ่งงานค่ะด้วยภาพบรรยากาศ dtac TriNet ขอฉลองครบรอบ 1 ปีนะคะด้วยแคมเปญค่ะ TriNet แจกทองทุกวันวันละ1ล้าน50 วัน 55 ล้านบาทค่ะแค่เพียงคุณอัปเกรดหรือว่าเปลี่ยนมาใช้นะ dtac TriNet เนี่ยนะคะพร้อมกับจัดขบวนแจกทองให้ผู้โชคดี 3 รายแรกกันแบบสุดเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ยังได้ชวนนะ2ดาราสุดฮอตค่ะอย่างหนุ่มโดมพัชตะนะคะแล้วก็สาวมีนนะคะมาร่วมแสดงความยินดีนะคะในบรรยากาศที่แสนจะสุดคึกคักค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีโอกาสเจอตัวน้องมีนค่ะต้องถามหน่อยนะคะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมันมีข่าวออกมาว่านะคะน้องมีนของเราเนี่ยมีการอัพค่าตัวขึ้นจากราคาที่เคย
อืม
rate ปกติเนี่ยตอนนี้สูงเพิ่มขึ้นเทียบชั้นเนี่ยเท่ากับพี่อ้ำพัชราภาเลยอันนี้จริงหรือเปล่าคะแล้วก็เรื่องของความรักที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะพาฝ่ายชายเนี่ยไปเปิดตัวมาแล้วนะในงานวันเกิดของตัวเองเนี่ยก็เลยอยากจะรู้ว่าความคืบหน้านะคะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคิดเห็นอย่างไรบ้างแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ไม่ยอมเรียกว่าแฟนตอนนี้เพราะว่าติดภาพเจ้าชู้ของฝ่ายชายหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปฟังสาวมีนเขาตอบค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีนค่ะขออนุญาตถามถึงข่าวหน่อยนะคะว่ามีนมีรายชื่อติดโผเพราะว่า กำลังอัพค่าตัวอะไรอย่างเงี้ยของงานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่จริงๆก็อยู่ rate นี้ปกติอยู่แล้วค่ะใช่
เพราะว่าตามข่าวบอกว่าจาก80,000 up เป็น180,000เลยอะ
อุ้ยไม่ค่ะ จริงๆ ไอ้เลขหลักนั้นนี่นานมากแล้วนะคะใช่ก็ตั้งแต่เข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยใช่
งงไหมครับกับข่าวที่
ก็งงเหมือนกัน
จาก 80,000กลายเป็น180,000อะไรอย่างเงี้ย
ไม่แต่ว่าค่าตัวมินก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะคะใช่ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรใช่แต่ว่าบางที่อาจจะแบบเคยใช้เมื่อตอนเข้าวงการใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็โตขึ้นเนาะแล้วก็อยู่ที่ลักษณะของงานที่เป็นสโคปของงานว่าทำอะไรบ้างด้วยค่ะหายเลยค่ะ
เขาบอกว่ามีแบบว่าพาไปให้คุณพ่อคุณแม่ดู
ไม่ยังค่ะยังค่ะก็เป็นเพื่อนกันพี่น้องกันค่ะ
ข่าวว่าเหมือนคุณพ่อคุณแม่เอ็นดูนั่งคุยด้วยในงานวันนั้นนะคะ
มีข่าว ปลื้มด้วย
อ๋อไม่เขาไปในฐานะเพื่อนนะคะใช่ก็ยังเป็นเพื่อนคุณพ่อแม่ก็เจอในแบบเพื่อน
เขาบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไฟเขียวเพราะว่าหนุ่มคนนี้แบบบุคลิกนิสัยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับคุณ
ยังค่ะยังค่ะ
เออ
ก็ห่วงคุณพ่อคุณแม่ก็ห่วงลูกสาวอะเนาะก็เข้าใจคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ไม่ request อะไรเลยค่ะเขาก็สบายๆก็แล้วแต่ลูกตามใจลูก
แล้วจริงไหมครับที่หนุ่มคนนี้แบบว่าที่มีนกำลังแบบดูกันอยู่เพราะว่าเขากำลังจะแบบยังเจ้าชู้อยู่เราก็เลยไม่กล้าที่จะตกปากรับ
อ๋อไม่จริงเลยค่ะไม่จริงเลยค่ะไม่ใช่คนเจ้าชู้เลย
แล้วเมื่อไหร่
อะไรนะคะ อ๋อไม่เช็คค่ะไม่เช็ค
เมื่อไหร่จะมั่นใจสักทีคะหลายๆคนก็ลุ้นว่าเอ๊ะใครที่จะ
<laughs> ไม่รีบอ่ะมินไม่รีบค่ะก็ค่อยๆดูกันไปเนาะเพราะว่ามันก็เป็น คือเหมือนคนสองคนก็ต้องค่อยๆดูกันไปว่านิสัยจะเข้ากันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นเรื่องละเอียดอ่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากจะรีบ
มีอะไรที่ยังเรายังไม่มั่นใจที่จะเปิดตัวออกมา
ไม่เกี่ยวกับเรื่องไม่มั่นใจหรือไม่มั่นใจคือมินว่ามันต้องใช้เวลาเพราะเราเพิ่งรู้จักกันนะคะ
อ่ะก็อย่างที่มีข่าวว่าสาวมินของเรานะคะอัพค่าตัวขึ้นนะเจ้าตัวบอกว่าจริงๆค่าตัวเนี่ยก็อยู่ในเรทที่ว่าปกตินะคะอันนี้ก็ต้องอยู่ตามเนื้องานว่างานเนี่ยมีการโชว์มากโชว์น้อยโชว์อะไรยังไงนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็งงเหมือนกันกับข่าวที่ออกมานะคะแล้วก็ยืนยันว่าเรทเนี่ยนะคะเป็นเรื่องของปกติอยู่แล้วนะคะของการรับงานค่ะถามว่าที่ผ่านมาเนี่ยตอนวันเกิดตัวเองเนี่ยพาฝ่ายชายไปเปิดตัวกับเพื่อนๆแล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยสาวมินเธอบอกว่าความคืบหน้าเนี่ยตอนนี้นะคะยังไม่คืบหน้าไปไหนเลยเพราะว่าพาไปพบกับพ่อแม่เนี่ยในฐานะที่เขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ
อืม อ๋อ
ถามต่อค่ะว่าที่ยังไม่ใช้คำว่าแฟนเพราะว่ายังติดความเป็นเจ้าชู้ของฝ่ายชายหรือเปล่าเขาก็บอกว่าอันนี้ไม่จริงนะคะเขาไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะคะเกี่ยวเรื่องของความมั่นใจมากกว่าว่าอนาคตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนขอดูกันไปก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาปิดท้ายเบรกค่ะกับข่าวของหนุ่มโรมพัชตะของเราเขาบอกว่าหลังจากที่ละครรักนี้เจจัดให้นี่นะคะถ่ายทำเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าไม่ on air สักทีหลายคนก็เลยมองว่าละครของหนุ่มโรมเนี่ยนะคะ ถูกดองเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมแล้วก็มีโอกาสได้เข้าไปคุย กับผู้ใหญ่หรือเปล่าว่าสาเหตุที่ไม่ได้ on สักทีเนี่ยเป็นเพราะอะไรค่ะแล้วก็อัปเดตกันสักนิดหนึ่งว่าตอนนี้เนี่ยมีละครทั้งหมดที่เจ้าตัวเล่นเนี่ยนะคะกี่เรื่องแล้วก็เรื่องความรักตอนนี้เป็นยังไงบ้างเมื่อไหร่พร้อมที่จะเปิดตัวสักทีเราไปอัปเดตค่ะ
พี่ลงครับถามถึงละครเรื่องรักนี้เจ๊จัดให้ที่จริงมันมีข่าวมาว่าจะต้องลงเป็นคิวต่อไปแต่ว่าโดนเลื่อนไปอีกแล้วพี่
ครับ ครับผม จะบอกว่าเรื่องตัดยากมากเพราะสนุกมากครับตัดแหมตัดลำบากเหลือเกินนะตัดยังไงก็ต้องบอกว่า ไม่อยากให้ทุกตอนถูกออกไป
พี่โดมมอง
เพราะมันเป็นละครแนว
นะฮะก็
comedy เปล่าครับมันเลยทำให้ตัดต่อยากอะไรเงี้ย
สนุกครับแล้วก็จริงๆแล้วก็ยังตัดต่อไม่ได้แล้วก็มีเรื่องทรงเรื่อง sound เรื่องเสียงจริงๆ CG เยอะด้วยนะ CG เยอะมากเลยครับอือฮึ
แต่เราไม่ได้ใจเสียใช่ไหมเพราะมันยิงออกอากาศแล้วว่าจะ
ไม่
on แล้วก็หายไป
รอเป็นการ
ถ้าหลายคนบอกว่าเราโดนลองอะครับละครเราโดนลองมาเราเสีย self ไหม
ยังครับไม่มีครับเดี๋ยวต้องออกยังไงก็ต้องออกแหละ
เออแต่ว่าก็มีกำหนดมาแน่นอนใช่ไหมครับ
กลัวว่ามันจะโดน
ก็คิดว่าเร็วๆนี้ครับอือฮึ
กลัวว่ามันจะโดนเลื่อนไปเรื่อยๆไหมครับ
ไม่กลัวครับ กลัวคิดมั่นใจว่าได้ออกแน่นอนครับ
นี้ได้คุยกับผู้ใหญ่บ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
กับผู้ใหญ่ได้คุยบ้างไหมครับเรื่องนี้ กับผู้ใหญ่ทางช่องได้คุยบ้างไหมครับ
เขาได้ถามไหมอ่ะ
ไม่ได้คุย
ด้วยความที่เขาไม่ค่อยเห็นเราจากหน้าจอหรือเปล่าครับคนก็เลยมอง
จริงๆ ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่2เรื่องนะฮะถ่าย สุดแค้นแสนรักของอาจิมแล้วก็เทพบุตรสุดเวหาด้วยก็ตอนนี้ก็ถ่ายอยู่นะถ่ายเรื่อยๆซึ่งก็เป็นละครที่ค่อนข้างฟอร์มใหญ่ทั้ง2เรื่องเลยก็ต่างจังหวัดตลอดเวลาเลยเหมือนกัน
หัวใจเป็นยังไงบ้างครับพี่โดม
ลงเงียบนิ่งไปเลย
นิ่งๆอ่ะดีแล้วครับ
จริงๆมีซ่อนไว้หรือเปล่าหรือยังไง
<laughs> เรื่องแบบนี้แหม <laughs> ปกติครับ
จะมีไหมครับเพราะว่าเราก็แบบ
มีคงต้องมีอยู่แล้วครับ มีคงต้องมีอยู่แล้ว
ตอนนี้ก็มีคนคุยอยู่ไหม
ต้องมีอยู่แล้วครับ
จะไม่เปิดตรงเปิดตัวอะไร
โอ้คงไม่จำเป็นมั้งครับ <laughs> ผมว่ามัน ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันก็เป็นเรื่อง ไม่ก็ไม่ได้อยากให้ใครรู้หรือไม่ก็ไม่ได้อยากปิดบังหรืออะไรนะเราก็อยู่ของเราปกติอย่างเงี้ยดีแล้ว
ทางผู้หญิงก็เข้าใจใช่ไหมคะว่าอยู่แบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย
ดีกว่าครับต้องเข้าใจสิครับ
เข้าวงการใช่ไหม
<laughs> อะไรนะครับ
นอกวงการ
เป็นคนนอกวงการ
<laughs> อันน่ะ
อายุอะไรอย่างงี้เท่าๆกับเราไหมครับหรือว่าเป็นรุ่นน้อง
<laughs> เอาประมาณนั้นนะครับ
เปิดตัวพร้อมแต่งเลยไหมพี่
โอ้โห
ถ้าเปิดตัวแบบโจ้ไปเลย
เก็บตังค์ก่อนครับพี่ครับ อะไรนะฮะ
คุยมานานยังคะ
ก็สักพักแล้วครับ
เรียกว่าถูกใจหรือประทับใจเขาตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
นะโอ้ยเยอะหลายตรงเลย
อ๋อ
อ๋อแสดงว่าคุยหลายคน
<laughs>
ค่ะหนุ่มลมก็ขอเคลียร์เลยว่าละครโดนดองเนี่ยไม่ใช่แน่นอนค่ะแล้วเร็วนี้เนี่ยน่าจะได้ติดตามชมกันแต่ว่าที่ไม่
อืม
on air สักทีเขาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องใช้ CG เนี่ยเยอะมากๆแล้วแต่ละฉากแต่ละตอนเนี่ยคือน่าติดตามมากๆเขาก็เลยพยายามที่จะไม่ตัดออกนั่นเองค่ะส่วนปีนี้เนี่ยมีละครทั้งหมด3เรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นรักนี้เจ๊จัดให้แล้วก็สุดแค้นแสนรักแล้วก็รวมไปถึงเทพบุตรสุดเวหาด้วยนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนเรื่องความรักตอนนี้เนี่ยไม่ได้พร้อมเปิดตัวหรือว่าไม่ได้ปิดแต่อย่างใดแต่ว่าขออยู่แบบปกติดีกว่าค่ะนิ่งๆแหละดีแล้วไม่จำเป็นต้องเปิดตัวค่ะพอถามว่าถ้าเปิดตัวทั้งทีเนี่ยพร้อมแต่งงานเลยไหมเขาบอกว่าโอ้โหเก็บตังค์ก่อนละกันค่ะพี่
ค่ะ ก็เรียกว่าใครที่กำลังคิดถึงหนุ่มโรมนะคะ ปีนี้ได้ดูแน่ๆนะคะสำหรับละครทั้งหมดเนี่ย3เรื่องที่บอกไปนะเอาไว้แบบว่าให้เห็นหน้าก็จนเบื่อกันเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาของคุ้ยข่าวบันเทิงเนี่ยหมดลงแล้วนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ก่อนจากกันไปนะคะต้องขอขอบคุณนะคะ B1 แล้วก็ซิวี่นะที่อยู่คู่กับเรามาโดยตลอดนะคะ แล้วก็หาซื้อได้แล้วนะคะที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ
ค่ะแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับที่อยู่ตามไปรษณียบัตรด้านล่างนี้ค่ะให้ผู้ชมสามารถเขียนจดหมายเข้ามาพูดคุยกับรายการในรายการของเราได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะคะเว็บไซต์ www.intv.co.th ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ